อะไรบ้างแม่
เอาตำระเบิดก่อนนะ
ตำระเบิด
ฮะตำเอาที่หลังเอาอย่างก่อนจ้ะ
<laughs> เออ
เอาอันไหนที่แรกบอกมา เอา เอาซุปเป็นน้ำๆก่อนเป็นบอ
เอาอะไรมั้งสุกี้
น้ำตกหนึ่งนะคะ เส้นเล็กหนึ่ง แล้วก็สุกี้หนึ่งไหนแจ๊ม ข้าวผัดก่อนสุกี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก่อนเป็นบอเอาชนิดนี้กันเนาะ
ไม่ใช่ข้าวผัดกะเพรา เล็กหมูน้ำตก แล้วก็สุกี้เล
สุกี้เลเหรอ
มาอย่างละถ้วยก่อน
เอา ลูกค้าเขาก็บลงโหลด
เออเขา
เขาเห็นคนเยอะเหรอ
ไม่เขา
เขากลัวแม่เหรอ
เออ
อย่าหลุด
หาอะไร
บ่รู้อ่ะ
เออกี้เลครับ เชิญก่อนเร็ว
อันนี้สุกี้แล้วก็
เชิญครับ เอาอะไรคุณพี่ กลับบ้านเหรอครับ โอ้เดี๋ยวจดก่อนก็ได้ครับพี่นั่งจดตรงนั้น
นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนนะคะ
อีกโต๊ะหนึ่งนะครับพี่จดไว้ก่อนก็ได้ครับ ว่าเอาอะไรมั่ง
ฮะ
ให้เขาจดเขาจะสั่งกลับบ้าน
กี้นะคะ
แม่บอกเขามาจอดฝั่งนี้
เออมันจอดรถ
กี้เล กับเล็กหมู
กับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมู
เล็กหมู
เล็กหมูเหรอ กี้เล ว่ามันนี่ก๋วยเตี๋ยวออกดีแท้นะ
มันเริ่มหนาวแล้วไงแม่ อากาศเริ่มเย็นแล้ว
อันนี้กี้นะคะ
กี้หมู เอ้ยกี้เล กี้เลกี้เลกับก๋วยเตี๋ยวหมู
เดี๋ยวเส้นอะไรอ่ะ
เส้นเล็กจ้า
เส้นเล็กนะคะ
ไม่ซื้ออะไร ซื้อน้ำมาด้วยซื้อ เป๊ปซี่มีน้ำตาลมาให้ด้วย อยากกินน้ำอัดลม มีฝาดำอ่ะร้านไหนร้านนั้นนะ ร้านไหนก็ได้ ถ้าไม่มีก็เอาธรรมดามา
รอนะคะทุกคนรอนะคะ ซ่อนอีกละ ทุกคนรอนะจ๊ะ นี่นะเป็นอย่าง
ไปดู
นี่นะเป็นอย่าง
โอ้ เล็กเล็กหมูกี้เล
อันนี้เล็กนะคะ อัน สุกี้หมู
สุกี้ทะเล
สุกี้ทะเล กิเล กิเลแล้วก็อันนี้หมู
ใช่
อันก๋วยเตี๋ยวหมู อันบ่เขียนรายการบ่คะ ตีโอ้ย เดี๋ยวจะบอกเขียนรายการเดี๋ยวได้จะเดินนั่งรอสนะ
ครับผม ลูกชิ้นเลือกใส่ตะกร้าเลยพี่ลูกชิ้นเราไปทอดให้นะคะเลือกใส่ตะกร้าเลย ทำเองครับ แซ่บเห็นบ่แม่ น้ำจิ้มทำเองนะครับ เคี่ยวเอง
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวออกดีแท้ว่ะ ก๋วยเตี๋ยวชนะเลิศมาก
ครับครับวางไว้เลยเดี๋ยวผมไป พี่น้ำยากะทิไม่มีนะวันนี้น้ำยาไม่มีเป็นอะไรไหม
น้ำยาไม่มีสักน้ำยาเลยค่ะ
อืม โอเคครับอันนี้ออกเนาะ
จ้าไม่มีสักน้ำยาเลยนะคะวันนี้เพราะว่า
อ๋อโอเค
เห็นไหมนะ
น้ำตกกับกี้เล
เรียบร้อย
เบ๊ปากทำไม เออเบ๊ปากทำไม เออเบ๊ปากอีกเออ ช่างแม่ค่ะ
บีซี่นี่แหละ เพิ่นมาปรุงพี่น้ำเน ก๋วยเตี๋ยวมาปรุงพี่เด้อค่ะสุกี้ไม่ได้ปรุงจ้าสุกี้มาแล้วนะคะสุกี้เหล่มาแล้วนะกี้ มาปรุงที่นี่นะคะ
ลูกฉันตกใจไปนะ
ปรุงนี้ด้วยค่ะ
แม่